Business Planning ที่ทุกๆคนเห็นในทุกๆตอน แล้วก็ Management Review เนี่ย เรามีวิธีการเล่ากระบวนการสองกระบวนการเนี่ยในเต่าเดียวเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ไปดูตอนนี้กันค่ะ Business Plan and Management Review แผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการตอนที่ ยี่สิบสี่ นั่นเองจ้า สวัสดีค่ะ พบกับดิฟอีกเช่นเคยนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการ iso ฟิงฟิง วันนี้นะคะก็ถึงตอนที่ อี พี ยี่สิบสี่ นะคะ เป็น process ที่มีความเกี่ยวข้องกับ Top Management ของเรานะคะ ก็คือกระบวนการของการทำ Business Planning ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ Management Review นะคะ เรามีวิธีการเล่ากระบวนการเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นกระบวนการนี้นะคะ ที่ดิวกำลังคุยให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเป็น Management Process นะคะ หรือว่ากระบวนการที่ใช้เพื่อการจัดการและก็การพัฒนาองค์กรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ กระบวนการเนี้ยมักจะมาควบคู่กับคนที่ทำระบบ iso ค่ะ ว่าเฮ้ยตอนจบ ตอนจบเราก็ต้องประชุม Management Review ก่อนตรวจ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการประชุม Management Review ก่อนที่จะมีการตรวจประเมินโดย Certified Body ทุกครั้งนะคะ ก็เป็นเรื่องเป็นอีเวนท์ที่เกิดมาควบคู่กับเรานะคะ กระบวนการนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเล่า Process Approach เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ในตัวของ Business Flow Chart นะคะ แล้วก็มีความเชื่อมโยงมีความสัมพันธ์ในเรื่องของการความพึงพอใจของลูกค้า หรือว่าการได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ส่งมอบตรงเวลาเช่นเดียวกันนะคะอ่ะเราไปดูที่ Business Flow Chart กันว่ามันอยู่ตรงไหน หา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 อ๋อ ตรงนี้นั่นเองค่ะ เห็นไหม เราก็เลยต้องเขียนเป็น Business เราก็เลยต้องเขียนเป็น Process Approach นั่นเองค่ะ ค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เพื่อนๆจะไปเขียน Process Approach ได้ เพื่อนๆรู้จักเครื่องมือของการทำ Process Approach แล้วหรือยังคะ ถ้าไม่รู้จักมาดูตอนนี้ค่ะ แต่ถ้ารู้จักก็ต้องดูค่ะ อย่า skip นะคะดิบขอพาเพื่อนๆรู้จักกับตัวแผนภูมิเต่านะคะ ตัวแผนภูมิเต่าตรงกลางตัวเต่าเราเขียนชื่อ process ค่ะ ว่ากระบวนการที่เรากำลังจะเล่าเนี่ยคือกระบวนการอะไรนะคะ จากนั้นเสร็จแล้วไปที่หัวเต่าค่ะ เขียนซิว่าอะไรคือปัจจัยนำเข้าของกระบวนการนี้นะคะ หรือว่า input ของกระบวนการนี้นั่นเอง จากนั้นไปที่หางเต่าค่ะ ให้เราเขียนว่าอะไรคือ output นะคะ หรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังหรือต้องการจากกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เคลียร์เสร็จแล้วไปที่ขาเต่าเลยค่ะ ขาแรกนะคะ เราคุยถึงเรื่องของ Machine and Equipment นะคะ เครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้ในการทำกระบวนการนี้ได้เนี่ยคืออะไรนะคะ จากนั้นไปที่ขา man ค่ะ เรื่องของบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คือใครนะคะ แล้วเขาจำเป็นจะต้องมี competency อะไรอะบอกนิดนึงนะนะคะ อย่าลืมบอกตรงนี้นะคะ จากนั้นไปที่ในเรื่องของเอ่อเอกสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ procedure ชื่ออะไรเลขที่อะไร work in ชื่ออะไรเลขที่อะไรใส่มาให้ครบนะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ เป้าหมายของกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ ใส่มาด้วยนะจ๊ะ เราก็จะต่อจิ๊กซอว์ได้เป็นตัวแผนภูมิเต่านั่นเองค่ะ แต่หากเพื่อนๆ ในองค์กรไม่มีแผนภูมิเต่าไม่ต้องตกกระจายนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ในส่วนของ procedure แล้วก็ใช้ตัวของ process flow chart ใน procedure เนี่ยมาอธิบายได้ เพียงแต่ว่าภาพมันอาจจะต้องหานิดนึงอะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ เพื่อนๆหยิบมาดูค่ะ แล้วหานะคะว่าส่วนไหนคือส่วนที่เป็น input นะคะ output ของ process นี้อ่ะอันนี้ก็จะอยู่ในตัว flow นี้นะคะ รวมถึง machine ด้วยนะคะ แล้วตรงไหนคือ man คะ ตรงไหนคือบุคลากรหรือว่าแผนกที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้หามาให้เจอนะคะ ก็อยู่ตรงนี้นั่นเอง และเอกสารอยู่ตรงไหนนะคะ หามาเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือบาร์ข้างๆ แต่อันนี้อาจจะต้องเอาในส่วนของ เค พี ไอ เข้ามาประกอบเข้ามาช่วยนะคะ เป็นเอกสารภายนอกอาจจะต้องใช้หลายตัวหน่อย แต่ว่าไม่เป็นไรสามารถอธิบายได้เหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดขององค์กรของเพื่อนๆ แต่วันนี้ดิจะจับมือเพื่อนๆนะคะ มาเขียนในตัวที่มีชื่อว่า Business Planning นะคะ แล้วก็ Management Review นะคะ ในรูปแบบของแผนภูมิเต่าค่ะ มาเขียนกัน ตรงกลางตัวเต่านะคะ เราใส่ชื่อไปค่ะ Business Planning นะคะ Management Review นะคะ Input ค่ะ อะไรนะ ถ้าฉันจะทำ Business Planning ได้ ฉันจะทำ Management Review ได้ ฉันจะต้องใช้ Input อะไร ฉันต้องใส่อะไรเข้าไปนะ ก็เลยใส่เป็นพวกวิสัยทัศน์พันธกิจขององค์กรนะคะ ข้อมูลต่างๆที่เราใช้จากจากตอน benchmarking เนี่ย เราใส่ข้อมูลอะไรลงไปนะคะ แล้วก็เราก็เอ่อเอามาใช้เป็น Input เนาะ วาระการประชุมต่างๆ ตามข้อกำหนด เราทำระบบอะไรบ้าง เอาวาระมา เอา report มา เอา Data มา เอาข้อมูลดิบมา เอาข้อมูลที่เกิดเคยเกิดขึ้นในอดีตมานะคะ ใส่เป็น Input ของกระบวนการนี้ทั้งหมดเลย เพื่อนๆสามารถใส่ได้ตามความเป็นจริง ตามความต้องการของเพื่อนๆ ตาม procedure ของเพื่อนๆนะคะ จะเป็นรูปแบบของ PowerPoint Excel Report ใส่มาได้หมด จากนั้น Output ที่เราต้องการสำหรับกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ เราก็ต้องการตัวของ Management Review Report นะคะ Output เนาะ สรุปการประชุม Management Review แหละพูดง่ายๆนะคะว่าเรามีสรุปการประชุม Management Review อย่างไร เราต้องการในส่วนของ Objective ของ Business Objective เนาะแผน แผนทางด้านธุรกิจของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว clear input process output เรียบร้อยแล้วนะคะ Machine หรือ Equipment ที่เราใช้ในกระบวนการนี้คืออะไรนะคะ ก็หนีไม่พ้นคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์เนอะอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการประชุมในการ present งานก็ได้เนาะพวกโปรเจคเตอร์พวก แอปพลิเคชันในการประชุมออนไลน์ก็ได้นะคะ Database ซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ ก็ใส่มาให้ครบให้ตังให้ตรงตามหน้างานของเพื่อนๆจริงๆนะคะ จากนั้นค่ะใส่มาว่าแล้วใครเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้นะคะหนีไม่พ้น Top Management ผู้บริหาร ผู้บริหารระดับอื่นๆนะคะ ฝ่ายการตลาดที่เป็นคนรวบรวมข้อมูล ฝ่าย ISO ที่เป็นคนแบบชงเรื่อง เป็นคนประชุม เป็นคนจดรายงานการประชุมนะคะ อย่าลืมนะคะบอกด้วยว่าแล้วคนกลุ่มนี้เขาจำเป็นจะต้องมี competency หรือความรู้ความสามารถอะไรบ้าง เขาถึงจะทำการกำหนด business planning management review ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนาะ ก็อาจจะมีเรื่องของการวิเคราะห์ธุรกิจนะคะ มีเรื่องของการทำ SWOT มีเรื่องของการทำ marketing segment ต่างๆนะคะ มีเรื่องของการทำ เอ่อ บี เอส ซี นะคะ ตัวของ Balance Scorecard เนาะ มีเรื่องของการกระจายนโยบาย มีเรื่องของข้อกำหนด ISO โอ้ยต้องรู้ว่า เอ๊ะ เก้าจุดสาม เนี่ยวาระการประชุมมันมีอะไรบ้าง ใส่อะไรเข้าไป แต่ละวาระให้เราทำอะไร อ่าอาจจะต้องรู้ list มาให้ครบนะคะ และข้ามไป สอง ขาสุดท้ายค่ะ ก็คือเรื่องของ procedure ที่เราใช้ในการทำขั้นตอนนี้นะคะ โดยมากแล้วตัวของ Management review มักจะกำหนดเป็น procedure แยกต่างหากดิไม่ค่อยเคยเห็นใครเขียนแบบรวมกับเรื่องอื่นเนอะมันรวมยากอะไม่รู้จะใช้ชื่ออะไรดี ก็เอ่อถ้าเขียนแยกเป็น procedure ต่างหากก็เขียนมาเลยว่าเลขที่ procedure ของ management review เลขที่อะไรนะคะ procedure อะไรนะคะ แล้วก็เอ่อ อาจจะมี procedure เรื่องของการทำ business plan นะก็ใส่แยกมา สุดท้ายนะคะ สิ่งที่เราคาดหวังหรือต้องการน่ะจากตัวของ process นี้คืออะไรนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของ ต้นต้นทุนต้น เนี่ยกลับมาอีกแล้วต้นทุนคุณภาพที่ไม่ได้ตามที่กำหนดเนี่ยเวลาเรามีงานเสียหรือมีงานที่ไม่ได้ตามคุณภาพเนี่ยเรามีต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ได้แต่มันอาจจะอ้อมๆนิดนึงอะนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการประชุมให้ได้ตามแผน ประชุมให้ได้ตามวาระที่กำหนด ประชุมแล้ว output ออกมามีประสิทธิภาพ สามารถดำเนินการได้ตามแผนงานที่ได้ประชุมไว้นะคะ หรือว่าเป็นการแบบว่า มีโครงการปรับปรุงใหม่ๆ ที่ได้มาจากการประชุมพวกนี้นะคะบนอันนี้ก็เป็นเป้าหมายนะคะ ที่เราสามารถกำหนดได้สำหรับกระบวนการ business planning หรือว่า management review ของเรานะคะ แค่นี้เองเราก็จะได้ตัวของ process approach นะคะ ในกระบวนการที่อาจจะเป็นกระบวนการของ top management แต่เราต้องเขียน นะคะ ก็สามารถอธิบายได้ง่ายๆภายใต้รูปแบบนี้นะคะ แผนภูมิเต่าแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นตารางแบบไหนก็ได้นะคะ ขอให้ข้อมูลครบเถอะนะ ไม่ได้บังคับว่าต้องทำเต่า แต่บังคับว่าให้ข้อมูลครบนะคะ ตามข้อ สี่จุดสี่ ใน iso 9001 แล้วก็ IATF หนึ่งหกเก้าสี่เก้า นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการในตอนที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ที่มีชื่อว่ากระบวนการ Business Planning นะคะ Management Review ก็เพียงแค่นี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ฝากเอาไปประยุกต์ใช้ด้วย ประยุกต์ใช้นะ ไม่ใช่ Copy แล้วไปใช้เลยนะคะ เพราะว่าแต่ละองค์กรจะมีความแตกต่าง มี culture มีรายละเอียด มี detail มีแบบฟอร์มที่แตกต่างกันไปนะคะ ทำให้เหมาะสมกับหน้างานนะคะ สำหรับวันนี้ดิบหวังว่าการทำคลิปของดิบเนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆนะคะทำระบบ iso อย่างมีความสุข แล้วก็มีความเข้าใจมันมากยิ่งขึ้นนะคะ ยังไงดิบเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ หากแม้ว่าติดขัดประการใดนะคะ หรือผิดพลาดตรงไหนดิบขออภัยด้วยนะคะดิบก็ทำจากโน้ตฮาวหรือจากความรู้ที่ดิบมีนะคะ ก็พยายามทำอย่างเต็มที่ แล้วก็พยายามอธิบายให้มันง่ายที่สุดนะคะ เพื่อที่จะให้มันแบบเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้แล้วก็มีความเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ดูตอนอื่นๆนะคะ ทั้งในส่วนของแผนภูมิเต่าเล่ากระบวนการ แล้วก็ตอนอื่นๆๆๆๆๆด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ